ครับ สวัสดีครับ เราก็จะมาต่อกันเรื่องของระบบการหายใจ นะครับ ตอนนี้ก็มาต่อกันตอนที่สอง นะฮะตอนที่หนึ่งอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของ ส่วนประกอบทางส่วนองค์ประกอบของทางเดินหายใจ ที่เราเรียกว่า conducting part แล้วก็ ซึ่งพูดถึงจมูกนะครับ คอหอย ต่อไปก็จะมาถึงในช่วง conducting part อีกส่วนหนึ่งก็คือ โทษทีนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขนิดหนึ่งตรงพิมพ์ ตรงนี้หลอดลมนะครับ ไม่ใช่หลอมลมเนาะ โอเค หลอดลม หลอดลมหรือ trachea นะครับ trachea หลอดลมนี้ก็จะเริ่มจากระดับของกระดูก cervical spine นะระดับข้อที่ หก ถึง thoracic spine นะครับ ข้อที่ ห้า ก็คือ ซี หก ถึง ที ห้า นั่นเอง นะระดับ ซี หก ถึง ที ห้า อันนี้ก็จะมีลักษณะเป็นวงแหวนของกระดูกอ่อนเป็นรูปตัว C โดยที่กระดูกอ่อนจะอยู่ทางด้านหน้า แต่ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะครับ กล้ามเนื้อเรียบซึ่งทำหน้าที่ ช่วยในการขยายหรือหดตัว นะครับ หลอดลมมีความยาวประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร นะ ซี หก ถึง ที ห้า แล้วก็แยกออกเป็นสองข้าง นะครับ แยกออกเป็น bronchi หรือ bronchus สองข้าง นะครับต่อจากนั้นก็เป็นหลอดลมแยกที่เรียกบอง bronchus นะ bronchi ก็เป็น เอ่อเป็นพหูพจน์ bronchus เป็นเอกพจน์ ซึ่งแยกไปเป็นทางด้านขวาและทางด้านซ้าย ทางด้านขวานั้นก็จะลาดกว่านะฮะ ลาดกว่า ดังนั้นเวลาสำลักนะครับ สิ่งของแปลกปลอมเข้าไปก็จะทำให้สิ่งแปลกปลอมนั้นตกไปทางด้านขวามากกว่า นะครับ มากกว่า ปอดข้างขวาจึงเป็นโรคได้มากกว่าข้างซ้าย อันนี้เหตุผลเพราะว่าตัว bronchus นั้นมุมของ มุมในการแยกออกไปนั้นจะลาดต่ำกว่า นะครับ ก็คือเอียงมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน นะอันนี้ <coughs> อันนี้ก็คือบอง trachea นะ trachea เห็นไหม ด้านหน้าก็จะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ trachea อันนี้เป็นมองเรามองเห็นด้านหน้านะครับ นะเป็นกระดูกอ่อนก็ยาวประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร ซี ห้า ถึงเท่าประมาณ C นะครับ ซี หก ถึงถึง ที ห้า นะครับ แล้วก็แยกออกเป็น bronchus right bronchus คือด้านขวากับ left bronchus เขาบอก right bronchus ได้เองที่มันจะมุมมันจะเอียงต่ำกว่า ทำให้เวลาที่มีการสำลักอะไรต่างๆเข้าไปเศษอาหารเข้าไป ก็จะลงมาที่ปอดทางด้านขวา นะฮะ อันนี้เป็นรูปร่าง ส่วน left bronchus มุมก็จะป้านกว่า มุมก็จะป้านกว่า นะอันนี้ อันนี้เป็นลักษณะของ trachea แล้วก็ bronchus นะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของปอด นะปอดนี้คือ lung ก็คือตั้งอยู่ในทรวงอก ปอดข้างขวาจะมีอยู่สามกลีบเห็นไหมฮะข้างซ้ายมีสองกลีบ นะหรือเรียกว่า lobe ก็ได้ สาม lobe ทางด้านขวาสอง lobe ทางด้านซ้าย ตัวนี้ติดกับหลอดลมแยกนะครับโดยขั้วปอดหรือไฮ hilum ตัวนี้ นะครับโดยขั้วปอดจะมีขั้วปอดอยู่ hilum ซึ่งในส่วนปอดก็จะแบ่ง ก็จะมีองค์ประกอบของ bronchus นั่นเองแยกออกมา แล้วก็จะมี pulmonary artery มีเส้นเลือดแดง นะฮะ pulmonary vein นะฮะโทษที pulmonary artery นี่เป็นเส้นเลือดดำนะครับ pulmonary vein เป็นเส้นเลือดแดง bronchial artery กับ bronchial vein อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่อยู่ใน ทั้งหลอดเลือดแล้วก็ ที่อยู่ในปอดเรา นะแต่นี้มาดูโครงสร้างปอด เห็นไหมว่าจริงๆแล้วปอดเรานะด้านขวาแบ่งเป็นสาม lobe ก็จะมี upper lobe middle lobe และ lower lobe เห็นไหม แบ่งเป็นสามส่วน ดูมี fissure ดูตัวแบ่ง ปอดออกเป็นส่วนๆส่วนด้านซ้ายจะเป็นสอง lobe คือ upper lobe จะกินลงมาถึงด้านล่างเลย นะครับลงมาถึงหัวใจเลย ส่วน lower lobe ก็จะมาทางด้านหน้าเล็กน้อยแล้วก็จะไปคุมทางด้านหลัง ซึ่งจะมีหัวใจเข้ามาแทรกอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็มีแค่สองพู นะครับขวามีสาม lobe ซ้ายมีสองนะฮะ ภายในปอดจะประกอบไปด้วยถุงลม เราเรียกว่าอัน alveoli นะถุงลมเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเลยจึงทำให้เนื้อปอดมีลักษณะยืดหยุ่นคล้ายฟองน้ำมีอากาศแทรกอยู่เต็มไปหมดเลย ในเด็กที่ยังไม่ที่ยังไม่เกิดหรือตายก่อนคลอดปอดจะจมอยู่ในน้ำเพราะว่าไม่ได้หายใจ หลังจากเกิดแล้วแม้หายใจเพียงเฮือกเดียวอากาศก็จะแทรกเข้าไปในปอด นะฮะทำให้ปอดลอยน้ำในแต่ละภูหรือแต่ละกลีบของปอดก็ยังแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆอีกนะครับจนถึงส่วนย่อยที่สุดที่เราเรียกว่า segment นะฮะในแต่ละกลีบของปอดก็จะมี สี่ถึงหก segment ด้วยซ้ำ นะในปอดที่ว่าเรียกเป็นภูเนี่ยก็จะมีย่อยลงไปอีกนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปปอดอันนี้ฮะเป็นภาพวาดภาพภาพวาดนะครับ trachea แยกออกเป็นซ้ายขวา bronchus เห็นไหมครับ อันนี้เป็น main bronchus main stem bronchus ก็ได้หรือ left stem bronchus นะฮะ แยกซ้ายขวาหลอดลมแยก นะครับ ด้านขวาเป็น right lobes เห็นไหมฮะ มี upper lobe middle lobe และก็ lower lobe นะส่วนด้านซ้าย ก็จะมี ตัว มี upper lobe กับ lower lobe ทีนี้หลอดลมแยกเนี่ยตรง bronchus พอแยกออกไปก็เรียกอาจจะเรียก bronchi นะครับหลอดลมแยกแล้วก็ แล้วก็แยกออกมาเป็น bronchioles นะบอง bronchus bronchi bronchioles นะถึงจะเราถึงจะเข้าสู่ของ <coughs> ตรงนี้ก็จะแต่ตรงส่วนของนี้ก็จะ มาต่อเป็น alveolar หรือ alveoli เห็นไหมที่ดึงที่เป็นปมๆเป็นลูกกลมๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยพอเรามาขยายดู ก็จะเป็นถุงลมที่มีจำนวนมากเลยนะครับ นี่การที่ถุงลมมีถุงลมจำนวนมากนี้ก็บอกว่า ก็คือเป็นตัวเพิ่มพื้นที่สัมผัส นั่นเอง ยิ่งมีมากเท่าไหร่นะครับพื้นที่สัมผัสในการรับแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็ยิ่งมาก นะมีคนเคยศึกษาว่าถ้าถุงลมตัวนี้มาแผ่เป็นเป็นแผ่นบางๆเป็นแผ่น เป็นแผ่นพืชเอ่อเป็นรูปเป็นผืนผ้าออกมาเนี่ย นะครับสามารถ พื้นที่ที่รวมกันของผิวเนี่ยสามารถใหญ่เท่ากับ สนามฟุตบอลหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นไดอะแฟรม เป็นกล้ามเนื้อ แล้วก็เป็นตัวกั้นระหว่างช่องอกกับช่องท้อง อันนี้ก็จะมีหน้าที่ในการดึงอากาศในช่วงหายใจเข้านะครับ ส่วนด้านล่าง อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาเรียนเรื่องของเยื่อหุ้มอีกครั้งหนึ่งมี pleura นี่เยื่อหุ้มปอด แล้วก็ล่างสุดก็จะมี pleural fluid น้ำ น้ำที่อยู่ในช่อง เยื่อหุ้มปอด นะครับซึ่งเป็นตัวหล่อลื่นอยู่ นะอันนี้ และนี่มาดูส่วนประกอบของปอด แบ่งตามหน้าที่และการแลกเปลี่ยนก๊าซนะในส่วนประกอบของปอดก็ยังแบ่งเป็นสองส่วน ในส่วนที่ทำหน้าที่เป็น conduction part คือส่วนที่ทำหน้าที่นำอากาศเข้าออกไม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซ ก็ได้แก่ส่วนของ bronchus bronchiole แล้วก็ terminal bronchiole มีสามส่วน bronchus ก็คือเข้าปอดแล้ว โดย bronchus นี่ก็จะ มีขั้วปอดอยู่ที่เรียก hilum นะครับ แล้วก็ส่วนของ respiratory part เป็นส่วนที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซ ได้แก่ respiratory bronchiole alveolar duct นะมีท่อด้วย alveolar sac มีถุงมีมีสิกมีสูงแล้ว alveoli ก็ถุงลมอีกนะรวมกันเป็น ในส่วนที่เรียกว่า respiratory part นะฮะ อันนี้เรามาดูแยกมากขึ้น อ่าอันนี้เขาก็แยกกันอันนี้เป็นช่วง trachea เห็นไหม trachea คือหลอดลม นี่แยกออกมาซ้ายขวาตรงนี้เรียกบอง bronchus นะครับ bronchus บางคนก็เรียก bronchi ซึ่งมันใกล้กัน บางทีก็เรียก bronchus ก่อนหลอดแยก right bronchus left bronchus เห็นไหม ตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็พอมาแตก แตกแขนงออกไปอีก นะบางคนก็จะไปเรียกว่า secondary bronchus ก็ได้ หรือบางทีก็เรียก bronchi อันนี้ก็แยกออกมา แล้วก็ tertiary ก็บางบางทีก็ตั้งชื่อกันไป small bronchi smaller แยกออกไป หรือสุดท้ายแยกลงต่ำมาอีกก็เป็น bronchioles แล้วก็ terminal bronchioles ตัวนี้ เพราะตัว bronchus เนี่ยก็ยังแยกออกเป็นหลายส่วน นะฮะ เราก็คงไม่เจาะลึกลงไป แต่ให้เห็นว่ามันมีการแยกออกแขนงเหมือนกับรากไม้ นะครับ มาสุดท้ายที่ terminal bronchioles ส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น conduct เป็น conducting part อยู่ ก็คือยังไม่มีการแลกเปลี่ยน มาถึงตรง terminal bronchioles ตัวนี้ ส่วนที่จะมาแลกเปลี่ยนก๊าซก็จะเริ่มมี respiratory bronchioles ตรงนี้จะมีเริ่มมี alveoli เข้ามาเกาะแล้ว แล้วก็มาส่วนของ alveoli นะครับ alveolus มี alveolar sac ฮะ alveolar duct คือจะมีในภายในก็จะมีท่อของเขาอีก ย่อยลงไปอีก นะถ้ามาดูภาพนี้เห็นไหมจะเล็กลงเรื่อยๆนะตัวที่แยกออกจาก bronchus นะตรงนี้แยกออก bronchus ก็จะเป็น นะ bronchi แล้วก็ เข้ามาสู่ อันนี้ช่วงจาก bronchiole ช่วงนี้ก็ยังไม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซเป็นในส่วนของ conducting part อยู่ นะครับพอมาลงส่วน bronchiole ส่วนล่างเป็น terminal bronchiole ตรงนี้ก็จะเริ่มมีมีการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วเพราะมี เริ่มมีถุงลมเข้าไปแทรกและมากขึ้นมากขึ้น แล้วภายในนี้ก็จะเริ่มมี alveolar duct ท่อ alveolar sac และ alveolar alveoli ก็คือถุงลมปลายสุด ตรงนี้ส่วนตรงนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนที่เป็น respiratory part นะครับ conducting and respiratory zone นั่นเองที่แบ่งเป็นส่วนๆ เห็นว่าส่วนที่นำ นำก๊าซนั้นก็จะยาว แต่ส่วนถุงลมนั้นจะมีปริมาณเยอะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่สัมผัส มีจำนวนมากทำให้มีการแลกเปลี่ยนก๊าซได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในผู้ใหญ่โตเต็มที่เนี่ยเขาบอกจะมีถุงลมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านถุง นะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านถุงทีเดียว นะฮะพอแผ่ออกมาแล้วก็มีคนเคยเทียบว่าสามารถมีพื้นที่ ใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเลยทีเดียว ระบบเลือดที่ไปสู่ปอด อันนี้มาดูระบบเลือดที่ไปสู่ปอดมีสองระบบ ก็คือระบบ หนึ่งระบบ bronchial ระบบนี้จะนำน้ำอาหารและออกซิเจน มาเลี้ยง bronchus bronchiole เลือดที่มาเลี้ยงทาง bronchial artery นะครับซึ่งจะเป็นเลือดแดงแล้วก็กลับไปสู่เส้นเลือดดำ นะมี bronchial artery และก็ระบบ pulmonary ประกอบไปด้วย pulmonary artery ภายในจะเป็นเลือดดำเห็นไหม pulmonary artery เนี่ย ปกติเราเข้าใจว่า artery เนี่ยเป็นเส้นเลือดแดงแต่จริงๆแล้วพอมันอยู่ในปอดแล้ว pulmonary artery จะกลายเป็นเลือดดำซึ่งมีออกซิเจนต่ำและมีคาร์บอนไดออกไซด์สูง ในส่วนนี้ก็จะออก นะออกสู่หัวใจห้องล่างขวาเข้าสู่ปอดทางขั้วปอด นะครับ ห้องล่างขวาซึ่งจะส่งมาปอดก็คือ pulmonary artery เป็นเลือดดำ และก็แตกแขนงไปห่อหุ้มหลอดลม และส่วนนี้เองก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซอยู่ในรูปที่อยู่ในรูปของหลอดเลือดฝอย อ่ะเรียกที่เรียกว่า capillaries ซึ่งการแลกเปลี่ยนก๊าซก็จะเกิดขึ้นที่ผนังของหลอดหลอดเลือดฝอยเหล่านี้ แล้วก็จะกลับคืนสู่ pulmonary vein ก็คือกลายเป็นเลือดแดงแล้ว นะก็คือ pulmonary vein เนี่ยก็ก็เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย นะครับต่อไป นะระบบการไหลเวียนเลือดในปอดก็จะมี bronchial artery แล้วก็ pulmonary artery นะครับ อันนี้ก็มาดู two circulation in lung ก็คือระบบการไหลเวียนที่อยู่ในปอดของระบบก็คือมี bronchial circulation นะ bronchial circulation ก็เริ่มจาก aorta แล้วก็ นะก็มีเข้ามาไปส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งไปเลี้ยงในส่วนต่างๆ part of systemic circulation นะในส่วนนี้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ receive about ประมาณ สองเซนของ left ventricular output นะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่ เลือดแดงออกมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ก็เข้าสู่ปอด ส่วนอื่นๆก็แยกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง แล้วก็ pulmonary circulation นะก็คือการไหลเวียนของระบบในปอด นะนั้นก็เกิดขึ้นมาจากข้าง หัวใจห้องบนขวา แล้วก็รับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลย เพราะเราต้องเพราะที่เลือดดำ นะเลือดดำ จาก superior vena cava แล้วก็ inferior vena cava รวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ปอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าปอดจะต้องทำหน้าที่แทรกแต่เวลาออกไปแล้วเนี่ยแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลี้ยงร่างกาย อีก สองเปอร์เซ็นต์ มาเลี้ยงปอดตัวเองด้วยนะครับ มาเลี้ยงตัวเองด้วยหรือมาเลี้ยงตัวปอดตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราขยาย trachea เห็นไหมหลอดลมแยกเป็น bronchus แยกเป็น bronchus นะแล้วก็เห็นไหมก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็น bronchial vein นะครับ bronchial vein ก็คือ เลือดเลือดดำนะครับ นะแล้วก็แยกเข้าไปเป็น แยกออกไปเป็นท่อบอง bronchiole นะฮะเป็น terminal bronchiole แล้วเข้าเข้าสู่ respiratory นะครับ เข้ามาสู่ท่อของ alveolar duct alveolar sac แล้วก็เป็น alveoli ซึ่งตรงส่วน alveoli ตรงนี้ก็จะมี small vessel anastomose ก็คือมาเส้นเลือดดำเลือดแดงมามาแลกเปลี่ยนกันตรงนี้นะครับ เรียกว่า นะ anastomose นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี neurovascular bundle ต่างๆนะที่มาเลี้ยงมี bronchial vein pulmonary vein นะครับ pulmonary vein ก็เป็นเลือดแดง แล้วก็ส่งไปที่ หัวใจห้องบนซ้าย อันนี้ก็เป็นวงจรของการ ถ่ายมีการแลกเปลี่ยนอากาศหรือทางเดินอากาศที่เข้าสู่ปอดแล้วก็มีส่วนที่ทำการแลกเปลี่ยนอากาศนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพอีกครั้งหนึ่ง trachea แยกออกเป็น bronchus ซึ่งก็จะมีเส้นเลือดเบล bronchial artery ซึ่งมาหล่อเลี้ยง นะมาหล่อเลี้ยงตัวตัวท่อหรือ bronchus นะครับเห็นไหมสำหรับเลือดแดง artery ส่วนนี้ ขณะที่ใช้แล้วก็เป็นเลือดดำเป็น bronchial vein เข้าสู่ vein artery ซึ่งจะไป ซึ่งก็จะเข้าไปรวมกับ superior vena cava ซึ่งเข้าสู่ปอดบนขวาเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาต่อไป เห็นไหมถ้ามีลำเลือดดำและเลือดแดงมาหล่อเลี้ยง นะส่วน นะ อันนี้ก็เป็น bronchio pulmonary anastomose ก็มีทั้งเส้นเลือดดำเลือดแดงที่มา มาประจบกันนะฮะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซในบริเวณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพปอดให้เห็น รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า นะอันนี้หลอดลมลงมา อ่าก็มีทั้งเส้นเลือด superior vena cava inferior vena cava นะครับ มี aorta ที่เราเรียนในระบบไหลเวียนโลหิตแล้ว และถ้าเราดึงมาจะเห็นขั้วปอดอยู่ตรงนี้ นะครับขั้วปอด เราจะเห็น left pulmonary vein เห็นไหม ชื่อ left pulmonary vein ก็คือ จริงๆแล้วเป็นเส้นเลือดแดงที่ออกจากปอดทางด้านซ้าย นะครับ นี่ left pulmonary vein ซึ่งมีสองท่อ นะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ right pulmonary vein นั่นเป็นเลือดแดงที่ปอดฟอกแล้ว แล้วก็เตรียมเข้าสู่ หัวใจห้องบนซ้ายต่อไปอันนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะเห็นเห็นชัดเลยดึงเขาดึงปอดออกมาให้เห็นเพราะมันหลบอยู่ด้านใน นะครับ นี่ก็มาดูภายใน ในส่วนที่เป็น pulmonary หรือ respiratory part นะฮะเห็นไหมว่าตรงนี้เป็น terminal bronchiole นะฮะลงมานะ แล้วก็เริ่มมีตอนนี้ก็จะมีทั้งเส้นเลือดดำเลือดแดง pulmonary artery ก็มาเลี้ยงด้วย นะครับ pulmonary pulmonary artery นี่พอเห็นคำว่า pulmonary artery ก็จะต้องเป็นเลือดดำ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็น pulmonary vein นะซึ่งเป็นเลือดแดง เห็นไหมก็จะมาต่อสัมผัส เลือดดำกับเลือดแดงก็จะมาอยู่เกาะอยู่ตรง มา anastomose กันอยู่ตรงบริเวณของ ถุงลมเห็นไหมจากเลือดดำมานะครับแล้วออกซิเจนที่ ก็เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนตรง alveolus หรือ alveoli นะฮะเลือด เลือดท่อเลือดแดงก็ไล่รับออกซิเจนแล้วก็เข้าสู่ pulmonary vein ต่อไปเห็นไหมฮะมาแทรกเต็มไปหมดเลย นะฮะแดงดำมาประกบกันตรงนี้ นั้นพื้นที่ผิวก็มี ถุงลมก็เติมนะจำนวนมากก็มีประโยชน์ในการที่ทำให้แลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีมาก นะครับอันนี้เป็นเป็นภาพขยายลึกลงไปให้เห็นว่าถุงลมเรานะเห็นไหมมันมีอัน anastomose กัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง bronchioles ใช่ไหมแยกออกมาเป็น terminal bronchiole ซ้ายขวา มีทั้ง pulmonary artery นะครับ pulmonary vein pulmonary vein ก็คือเลือดแดง แต่ pulmonary artery เป็นเลือดดำเห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้ามาเจอกัน มาประกบกันอยู่ที่ถุงลม alveolus alveoli นะฮะก็มีการแลกเปลี่ยนกัน นะฮะ เลือดดำก็ ถ่ายเทออกคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเลือดแดงก็ได้รับออกซิเจนมา แล้วก็เป็น pulmonary vein นะไปไปสู่การไหลเวียนของเลือดต่อไปเห็นไหมฮะพอเราผ่าตัดขวางมาข้างในก็จะเป็นถุงลมแยกออกไป มีทั้ง alveolar duct alveolar sac และ alveoli นะครับ เห็นไหมเหมือนเป็นพวงองุ่นเลยเนาะ นะครับ ทีนี้มาดูส่วนปอดอีกส่วนหนึ่งคือเยื่อหุ้มปอด หรือ pleura หรือ pleural pleura ในเยื่อหุ้มปอดนั้นมีสองชั้น ชั้นนอกจะติดกับผนังทรวงอกที่เรียกว่า parietal layer นะครับ ชั้นนอกเรียกว่า parietal layer ส่วนภายในติดกับเนื้อปอดเรียกว่า visceral layer นะสองชั้น parietal layer แล้วก็ visceral layer ระหว่างสองชั้นนี้จะเกิดช่องว่างขึ้นที่เรียกว่า pleural cavity นะครับเยื่อหุ้มปอดทั้งสองนี้จะทำหน้าที่สร้างและหลั่งของเหลวออกสู่ pleural cavity ทำหน้าที่หล่อลื่นหรือ lubricant นะหล่อลื่นปอดเพื่อไม่ให้สองชั้นนั้นเสียดสีกัน แต่ถ้าเกิดการอักเสบหรือมีภาวะบางอย่างที่ทำให้เยื่อหุ้มปอด นะโทษทีครับตัวตัวนี้ขอแก้ไขนิดนึงพิมพ์ผิด เยื่อหุ้มปอด นะทำให้เยื่อหุ้มปอดเกิดการระคายเคือง นะก็จะทำให้เกิดมีการสร้างน้ำออกมาเป็นจำนวนมาก แล้วน้ำตัวนี้ก็แทรกอยู่ในช่อง pleural cavity ก็ทำให้น้ำท่วมปอด เป็นลักษณะที่เกิดน้ำท่วมปอดได้ หรือ pleural effusion นั่นเองนะครับมีผลทำให้การหายใจการขยายตัวของปอดนั้น นะมีปัญหาการแลกเปลี่ยนก๊าซมีปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้เจ็บได้เวลาที่เกิดการเสียดสีของปอดนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงเยื่อหุ้มปอดเห็นไหมครับว่า เยื่อหุ้มปอดเราก็ เยื่อหุ้มปอดชั้นนอกเรียกว่า parietal นะครับชั้นในเรียกว่า เป็น pleural ชั้นในเรียกว่า visceral layer ชั้นนอก parietal parietal เห็นไหมครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เยื่อหุ้มปอดชั้นนอกและเยื่อหุ้มปอดชั้นใน ชั้นนอกก็อยู่ติดกับ ทรวงอก ชั้นในมีชั้นนอกกับชั้นใน นะครับ อันนี้ก็เห็นเวลาเราตัดซี่โครงออกนะครับ อันนี้ปอดขวานี่ยังไม่ได้ ชำระออกมาทีนี้ก็เห็นว่า มันจะมี pleural effusion อยู่ตรงปอดส่วนล่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ระหว่างปอด เยื่อหุ้มปอดชั้นนอกกับชั้นใน นะฮะอันนี้เป็น pleural แต่ถ้ามีมากไปก็เกิดเขาเรียกว่า pleural effusion ก็จะทำให้เกิดอาการ ไอแล้วก็เจ็บหน้าอก แล้วก็ทำให้การหายใจนั้นสั้น เพราะว่ามันไปทำไปเบียดปอดทำให้เวลาเราหายใจนั้นปอดขยายไม่ได้ไปเต็มที่ อาจจะเกิดการมีมากเกินไปปกติ pleural ตรง pleural cavity ก็มี pleural effusion บ้างอยู่บ้างแต่ไม่เยอะแต่ถ้ามากมากมีการอักเสบมีการเสียดสีก็จะมากเกินจนทำให้เกิดการไปปิดกั้นการขยายตัวของปอดหรือการแลกเปลี่ยนของก๊าซก็มีผลทำให้เกิดการไอแล้วก็เจ็บ เจ็บบริเวณหน้าอก แล้วก็ทำให้เกิดการหายใจสั้น ซึ่งไม่ใช่อาจจะไม่ใช่โรคหัวใจแต่เป็นโรคของเยื่อหุ้มปอดอักเสบ นะครับ นี้ในระบบการป้องกันของสิ่งสกปรกและเชื้อโรคของปอดนั้น มีกลไก ที่ช่วยในการปกป้องด้วย นะกลไกอันที่หนึ่งเรียกว่า reflex reflex ตัวนี้เช่นการไอเนี่ยก็เป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่ง การ หรือการจาม ไอจามเนี่ยเป็นการ นะเป็นการขับสิ่งแปลกปลอมออกจาก ระบบปอดของเราหรือหลอดลมของเรา และในตัวเยื่อบุของทางเดินหลอดลมกล่องเสียงคอหอยจมูก พวกนี้ก็จะมีเซลล์ นะเซลล์ มีขนชนิดที่ว่า ciliated cell แล้วก็มีชั้นของเมือกเห็นไหม mucous membrane เซลล์พวกนี้ก็จะสร้างเมือกเพื่อดักจับเชื้อโรคฝุ่นละออง เมือกที่มีสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็จะฉาบบนผิวของเซลล์ ขนแล้วเซลล์ขนตัวนี้ก็จะทำหน้าที่โบกพัดออกไป ทำให้ชั้นของเมือก นั้นเคลื่อนไปทางด้านหน้าไปเรื่อยๆก็คือถูกถูกขับออกไปเพราะมีซีเลียตัวนี้ จนไปถึงทางเดินหายใจส่วนบน นะคือจมูกก็มีการขับออกมาทำให้เราไอจามออกมามีเสลดนะหรือมีเสมหะออกมานั่นเอง ส่วนตัวปกป้องตัวที่สามคือ macrophage อันนี้ก็เป็นเซลล์ชนิดที่ทำหน้าที่ดักจับกินแบคทีเรีย มักจะอยู่ตรงบริเวณถุงลมนะฮะแน่นอนเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ย เชื้อโรคต่างๆก็เข้าไปได้ นะถ้าระบบ protection ของเราดีนะเราก็จะอยู่ได้โดยที่ปราศจากเชื้อโรคหรือโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง อันนี้ก็เห็นภาพของ cilia นะฮะ cilia ที่อยู่ตรง บริเวณของ primary bronchus นะครับเห็นไหมอยู่ตรงหลอดลมแยก ตัวนี้ เวลาก็ทำหน้าที่ นะโบกพัดเอาสิ่งแปลกปลอมออกไปให้ขึ้นไปทางเดินอาหารส่วนบน ไอ้โทษทีอาทางเดินหายใจส่วนบนหรือบองหรือเทรเคลียหรือหลอดคอขึ้นไปแล้วก็ขับออกมาจาก ออกจากภายนอกร่างกาย ตัวนี้ก็เป็น goblet cell เป็นตัวแล้วก็มี cilia เป็นโบกพัด นี้ในส่วน bronchial circulation ในส่วนของ bronchial หรือ bronchus หรือหลอดลมหลอดลมแยกต่างๆนี้ก็ต้องมีระบบการไหลเวียนแล้วก็ยังมีระบบป้องกันด้วย ระบบป้องกันก็คือมี หลอดเลือดน้ำเหลืองเออโทษทีหลอดน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองแล้วก็ นะฮะ lymph node ต่างๆเห็นไหมตัวนี้ก็จะมี superior tracheobronchial nodes นะพวกนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณ bronchus หรือ bronchial แล้วก็ tracheobronchial nodes เห็นไหมที่อยู่ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ ต่อต้านเชื้อโรคนะครับ ปกป้อง หลอดลมเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ขอจบการบรรยายในเรื่องของการหายใจในตอนที่สองระบบการหายใจในตอนที่สองไว้เพียงแค่นี้